อรุณสวัสดิ์ค่ะ พระบิดาพระบุตร พระวิญญาณบริสุทธิ์ พระเยโฮวา พระเจ้าผู้ยิ่งใหญ่สูงสุด องค์พระเยซูคริสต์เจ้า สวัสดีค่ะ พี่พี่น้องน้องลูกๆหลานๆทุกๆคน สำหรับในเช้าวันนี้ที่เราได้เข้ามาพบเจอกันอีกแล้วนะคะ ก็ขอให้พวกเราทุกคนที่จะสงบจิตสงบใจ นั่งลงและตั้งใจที่จะฟังคำตรัสขององค์พระเยซูคริสต์เจ้า ที่พระองค์จะทรงตรัสกับพวกเราในวันต่อวันทุกวันในเวลาเช้า และ ฟัง ในข้อพระคำที่พระองค์ทรงตรัสไว้ ขอให้พวกเราทุกคนที่จะ สงบจิตสงบใจและคุกเข่าลงสารภาพความผิดบาปก่อนที่เราจะฟังพระธรรมของพระองค์ ขอให้ทุกคนที่จะ สารภาพบาปต่อพระองค์นะคะ ข้าแต่พระผู้เป็นเจ้า พระบิดาพระบุตรพระวิญญาณบริสุทธิ์ พระเจ้าผู้ยิ่งใหญ่สูงสุด พระองค์เจ้าข้าขอพระองค์ทรงเมตตา ยกโทษความผิดบาปให้กับลูกทุกคนที่ได้หลงทำผิดต่อพระองค์ และต่อผู้อื่นโดยเจตนาก็ดีไม่ได้เจตนาก็ดี ขอให้พระองค์นั้นได้ทรงเมตตายกโทษความผิดบาปให้กับลูกๆทุกคนที่ได้ทำผิดด้วยเถิด พระบิดาเจ้าข้า ให้เรามาฟังในคำตรัสขององค์พระเยซูคริสต์เจ้าในวันที่สิบกันยายน พระองค์ทรงตรัสว่าเราพร้อมให้เจ้าเข้ามาหาเราเสมอ ลูกเอ๋ย เมื่อเจ้าวางใจในเราเป็นพระผู้ช่วยให้รอดของเจ้า เราก็ไม่เคยทอดทิ้งเจ้าไปไกลเลย บางเวลาเจ้าอาจรู้สึกห่างไกลจากเรา แต่จงจำไว้ว่านั่นเป็นเพียงความรู้สึกของเจ้าเท่านั้น ไม่ใช่ความจริง พระคัมภีร์เต็มไปด้วยคำสัญญาถึงการสถิตอยู่ด้วยของเรา เราได้ยืนยันแก่ยาโคบเมื่อเขาเดินทางออกจาก บ้านไปยังที่ที่เขาไม่รู้จักว่าเราอยู่กับเจ้า และจะพิทักษ์รักษาเจ้าทุกแห่งหนที่เจ้าไป และเราได้กล่าว คำสัญญาอันเป็นถ้อยคำสุดท้ายที่ถูกบันทึกไว้ให้แก่บรรดาผู้ติดตามเราว่าเราจะอยู่กับเจ้าทั้งหลายเสมอไปจนกว่าจะสิ้นยุค ลูกเอ๋ยจงให้คำสัญญานี้เต็มเติมเต็มเจ้าด้วยความชื่นชมยินดีและสันติสุข เพราะว่าเจ้าจะต้องสูญเสียสิ่งใดในชีวิตนี้ เจ้าจะไม่มีวันสูญเสียเราได้เลย อาเมน ให้เรามา ฟังในข้อพระคำในอิสยาห์บทที่ ห้าสิบสี่ ข้อสิบ เพราะภูเขาทั้งหลายอาจถูกเคลื่อนย้ายไป และบรรดาเนินเขาอาจจะคลอนแคลน แต่ความรักมั่นคงของเราจะไม่คลอนแคลนย้ายไปจากเจ้า และพันธสัญญาแห่งสวัสดิภาพของเราจะไม่คลอนแคลน พระยาเวห์ผู้ทรงสงสารเจ้าตรัสดังนี้ ในปฐมกาลบทที่ ยี่สิบแปด ข้อสิบห้า นี่แน่เราจะอยู่กับเจ้าและจะพิทักษ์รักษาเจ้าทุกแห่งหนที่เจ้าไป และจะนำเจ้ากลับมายังดินแดนนี้ เพราะเราจะไม่ทอดทิ้งเจ้าจนกว่าเราจะได้รับสิ่งซึ่งเราพูดไว้กับเจ้า มัทธิวบทที่ ยี่สิบแปด ข้อยี่สิบ และสอนพวกเขาให้ถือรักษาสิ่งสารพัดที่เราสั่งพวกท่านไว้ และนี่แน่เราจะอยู่กับท่านทั้งหลายเสมอไปจนกว่าจะสิ้นยุค อาเมน พระบิดาเจ้าข้า ลูกๆทุกคนขอกราบขอบพระคุณที่พระองค์นั้นทรงตรัส สั่งสอนและบอกกับเราทุกคนว่าพระองค์จะไม่ทอดทิ้งเรา พระองค์จะอยู่กับเราเสมอเสมอไปจนกว่าจะสิ้นยุค พระองค์ทรงรักลูกทุกคน พระองค์ไม่ได้ทรงรังเกียจลูกทุกคน ถึงแม้ลูกบางคนจะทำผิด แต่พระองค์ทรงยกโทษให้ ขอให้เราทุกคนนั้นที่จะเชื่อและไว้วางใจในพระองค์ว่าไม่มีผู้หนึ่งผู้ใดที่จะรักพวกเรา ยิ่งไป น้อยไปกว่าพระองค์ พระองค์ทรงเป็นพ่อที่รักลูกหวงแหนลูกทุกคน ลูกๆทุกคนขอกราบขอบพระคุณพระองค์ พระบิดาเจ้าข้าบนภูเขาซึ่งอยู่ไกล ลูกทุกคนได้ลายเห็นไม้กางเขน เป็นรอยแห่งความทุกข์และความตาย แต่ลูกทุกคนรักกางเขนที่พระคริสต์ถูกตรึงตาย ไถ่คนบาปให้รอดพ้นจากอบาย โดยเหตุนี้ลูกทุกคนจึงรักไม้กางเขน เพราะว่าเป็นที่จะวางภาระลง ลูกก็คงยึดกางเขนไว้ให้มั่น แล้ววันหนึ่งจะแลกเอามงกุฎงาม ไม้กางเขนโบราณนั้น ชาวโลกพากันดูหมิ่น แต่ลูกทุกคนรักกางเขนยิ่งนักหนา เพราะพระองค์ เพราะพระเยซูเจ้า ทรง ขออภัยนะคะ เพราะพระเยซูคริสต์เจ้าสละเนาในเมืองฟ้าเสด็จมาเพื่อยอมตายที่กางเขนเพื่อรับเบปรับบาปรับเวรแทนลูกทั้งหลายที่กางเขนโบราณนั้นลูกทุกคนได้เห็นรัศมีพระโลหิตของพระองค์นั้นได้หลั่งไหลพระองค์ทนทุกข์อับอายจนในที่สุดพระองค์ต้องตายเพื่อรับ บาปผิดของลูกทุกคน ที่กางเขนโบราณนั้น ลูกทุกคนรักด้วยสุดจิตสุดใจและ เทิดทูนไว้เหนือสิ่งอื่นใด ไม้กางเขนโบราณนั้น ลูกทุกคนจะยึดมั่นไว้จนวันตายหาก ใครติเตียนลูกไม่ละอายเมื่อวันหนึ่งถึงเวลาพระองค์จะมารับลูกทุกคนไปสู่สวรรค์อยู่ที่นั่นสำราญใจพระบิดาเจ้าข้าลูกๆทุกคนซาบซึ้งในพระคุณอันยิ่งใหญ่ของพระองค์ที่พระองค์ทรงรักลูกทุกคนห่วงใยลูกทุกคนลูกทุกคนมีสันติสุขเพราะพระองค์เป็นพ่อที่รักพวกเราทุกคนลูกๆทุกคนขอกราบขอบพระคุณพระองค์ที่พระองค์ทรงเมตตาต่อลูกทุกคนตลอดมา พี่น้องคะให้เรามาพร้อมใจกันที่จะอธิษฐานทูลต่อ พระบิดาในนามของพระเยซูคริสต์ที่จะ ได้ทรงเมตตาปกป้องคุ้มครองประเทศอิสราเอลประเทศไทยประเทศ อเมริกาและทุกประเทศทั่วโลกให้ได้พ้นจากภัยจากธรรมชาติที่กำลังเกิดขึ้นอยู่ในขณะนี้ไม่ว่าจะเป็นอุทกภัย วาตภัย ภัยที่ทำให้บ้านเมืองพินาศล่มจมอยู่ในขณะนี้หลายๆประเทศพระองค์เจ้าข้าได้โปรดเมตตาให้ภัยพิบัติเหล่านี้ได้ยุติลงด้วยเถิดพระเจ้าข้าได้โปรดเมตตาสงสารมนุษย์เถิดพระบิดาเจ้าข้าที่เขาหลงผิดไปขอพระองค์ได้โปรดเมตตายกโทษความผิดบาปให้กับทุกๆคนด้วยเถิดพระบิดาเจ้าข้าและขอพระองค์ทรงเมตตาทรงทูตสวรรค์ปกป้องคุ้มครองประเทศอิสราเอลที่ได้รับภัยอันตรายจาก ศึกสงครามระหว่างประเทศขอให้ทุกประเทศที่คิดทำลายประเทศอิสราเอลจงสงบลงที่จะ เลิกล้มในการทำสงครามที่จะหันหน้าเข้ามาปองดองกันอย่าได้ทำศึกสงครามกันจนกลายเป็นสงครามโลกพระองค์เจ้าข้าลูกเชื่อและไว้วางใจในพระองค์ว่าพระองค์ทรงรักและห่วงใย ทุกประเทศทั่วโลกและโดยเฉพาะประเทศอิสราเอลที่เป็นบรรพบุรุษของพระองค์ที่ได้ มีมาจนถึงทุกวันนี้พระองค์เจ้าข้าลูกๆทุกคนซาบซึ้งในพระคุณของพระองค์ที่พระองค์นั้นได้ทรงเมตตาต่อลูกและทุกคนและทุกประเทศทำให้ทุกคนได้ประสบความสุขความสำเร็จในชีวิตในหน้าที่การงานการเงินต่างๆลูกขอบพระคุณพระคุณ ของพระองค์นั้นยิ่งใหญ่ไพศาลซึ่งลูกทุกคนไม่สามารถที่จะหาสิ่งใดมาทดแทนพระคุณอันยิ่งใหญ่ของพระองค์ได้ไม่สามารถที่จะหาสิ่งใดมาเปรียบเทียบหรือชดใช้พระคุณอันยิ่งใหญ่ของพระองค์ได้นอกจากลูกทุกคนขอถวายชีวิตร่างกายจิตใจจิตวิญญาณและสรรพสิ่งทุกอย่างที่ลูกมีอยู่เป็นเครื่องถวายสักการะบูชาต่อพระองค์ขอพระองค์ทรงเมตตารับเครื่องสักการะบูชาที่ลูกนำมาถวายด้วยเถิดพระบิดาเจ้าข้าและลูกทุกคนขอถวายชีวิตที่เหลือของลูกทุกคนเป็นผู้รับใช้พระองค์จนกว่า ลูกทุกคนจะจากโลกนี้ไปพระบิดาเจ้าข้าลูกขอกราบขอบพระคุณพระองค์สำหรับทุกสิ่งทุกอย่างที่พระองค์ทรงเมตตาต่อลูกทุกคนตลอดมาขอบพระคุณพระองค์สรรเสริญพระองค์ในพระนามขององค์พระเยซูคริสต์เจ้าพระเจ้าผู้ยิ่งใหญ่แห่งเมืองนาซาเรตฮาเลลูยาฮาเลลูยาอาเมนขอพระเจ้าอวยพระพรทุกๆท่านนะคะ